นี่คือเรื่องราวน่าตื่นเต้นที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเยาวชนไทย มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกำลังนำทีมเครือข่ายพันธมิตรเพื่อจุดประกายไฟในซีเกมส์ 2025 สร้างความรู้และแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ แต่คุณคิดหรือว่าการสนับสนุนกีฬาในแบบนี้เพียงพอที่จะจุดประกายการเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเปล่าล่ะ มาฟังเรื่องราวนี้ให้ละเอียดกันเถอะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐพงศ์บุญญานุวัฒน์ผู้บริหารศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้เปิดเผยถึงแคมเปญที่กำลังดำเนินอยู่ชื่อว่าผนึกพลังเชียร์ทัพนักกีฬาไทยทวงคืนเจ้าเหรียญทองแคมเปญนี้เชิญชวนประชาชนทุกคนโดยเฉพาะแฟนกีฬาและเยาวชนให้ส่งข้อความเชียร์ดาวรุ่งหรือไอดอลนักกีฬาไทยผ่านระบบออนไลน์ไปยัง Facebook ของศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเพื่อฉลองโอกาสพิเศษที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2025 ในวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 ณ สามเมืองสำคัญได้แก่กรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลาประเด็นสำคัญคือซีเกมหรือชื่อเต็มคือการแข่งขันกีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นมหกรรมกีฬาใหญ่ระดับภูมิภาคที่รวบรวมนักกีฬาจากประเทศต่างๆในอาเซียนมาชิงชัยเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงในหลายกีฬาเช่นฟุตบอลว่ายน้ำหรือกรีฑาซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความสามารถทางกายภาพแต่ยังส่งเสริมความสามัคคีและความภาคภูมิใจในชาติอีกด้วย เพื่อให้การประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้เกี่ยวกับซีเกมส์ 2025 เผยแพร่ไปได้กว้างขวางยิ่งขึ้นศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์จึงร่วมมือกับพันธมิตรเครือข่ายที่แข็งแกร่งรวมถึงสถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรกีฬา WISDOM ซึ่งมีนายสุกรีสุภาวรีกุลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายแห่งประเทศไทยเป็นประธานและเพจดังบีบางปะกงของนายวรเทพมาโพคาผู้สื่อข่าวกีฬาที่มีประสบการณ์ลึกซึ้งพร้อมด้วยเครือข่ายอื่นๆอีกมากมายพวกเขาจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเพื่อจุดประกายความสนใจโดยเฉพาะในหมู่เด็กและเยาวชนในสถาบันการศึกษาทุก ระดับเพราะจากการเฝ้าติดตามการสื่อสารจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันก่อนหน้านี้พบว่าหลายคนในสถานศึกษาตั้งแต่ระดับประถมจนถึงอุดมศึกษายังไม่ค่อยรู้เรื่องซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งจะจัดขึ้นในบ้านเราเลยทีเดียวและนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปการที่เยาวชนไม่รู้จักกีฬาเหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการสร้างรุ่นใหม่ที่สนใจและเข้าร่วมกีฬาในอนาคต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัฐพงศ์ยังอธิบายต่อว่าการจุดประกายซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้คือการนับถอยหลังอย่างจริงจังเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนในโรงเรียนผ่านกิจกรรมที่หลากสีหลากแบบเพื่อให้เด็กและน้องๆเข้าถึงและเข้าใจความหมายของการที่ไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 อย่างลึกซึ้งนอกจากนี้ยังผนวกเข้ากับแคมเปญผนึกพลังเชียร์ทัพนักกีฬาไทยทวงคืนเจ้าเหรียญทองที่เริ่มดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อเพิ่มพลังให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์รวมกับพันธมิตรเครือข่ายรวมถึงอดีตโค้ชและอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้เริ่มต้นการจุดประกายนำร่องด้วยการจัดคาราวานธนาคารกีฬาสัญจรเพื่อเปิดคลินิกกีฬาฟุตบอลและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับซีเกมส์ 2025 ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดอุทัยธารามในถนนพระราม 9 เขตห้วยเขืองกรุงเทพคลินิกแบบนี้ไม่ใช่แค่การสอนเทคนิคการเล่นฟุตบอลแต่ยังรวมถึงการอธิบายกฎกติกาเรื่องราวเบื้องหลังซีเกมและแรงบันดาลใจจากนักกีฬาชื่อดังเพื่อให้เด็กๆได้สัมผัสและเรียนรู้ในทางปฏิบัติซึ่งเป็นตัวอย่างที่ นี้ว่ากีฬาสามารถสอนเรื่องความอดทนความร่วมทีมและการเอาชนะความท้าทายได้อย่างไร แต่ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง คือการที่มหาวิทยาลัยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬาใหญ่ๆ แบบนี้บางคนอาจมองว่าเป็นการผสมผสานระหว่างการศึกษาและการส่งเสริมกีฬาเชิงพาณิชย์มากเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่การเน้นนักกีฬาอาชีพมากกว่าการพัฒนาทักษะชีวิตของเยาวชน แต่ในทางกลับกันมันอาจเป็นโอกาสทองในการเปิดโลกทัศน์และสร้างแรงบันดาลใจที่ยั่งยืนคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะ การสนับสนุน SEA Games จะช่วยให้เยาวชนไทยก้าวไปสู่เวทีโลกได้จริง หรือว่ามันเป็นแค่การเฉลิมฉลองชั่วคราว แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้ เลยเราชอบฟังความเห็นที่แตกต่างเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน